รูปวิธีการทำรูปสามพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่า วิธีการทำคือเราจะใช้ไม้บรรทัดแล้วก็ครึ่งวงกลม แล้วก็วงเวียนค่ะ อ่า แล้วก็ส่วนวิธีการทำเราจะแบ่งครึ่งกระดาษให้แต่ละกระดาษมีส่วนเท่าๆกัน คือเราจะกระดาษหนึ่งเราแบ่งได้เป็นสามส่วนค่ะ แล้วก็วิธีการทำคือเราจะนำไม้ครึ่งวงกลมวัดองศา องศาในการทำเพื่อเพื่อที่จะได้ให้สามเหลี่ยมแต่ละ แต่ละด้านแต่ละมุมมีองศาเท่ากันค่ะ องศาที่วัดได้ก็คือ เราจะใช้ หกสิบ องศาค่ะ แล้วก็เราก็จุดตรงยอดมุม หกสิบ องศา แล้วก็จุดตรง ก็จุดตรงยอดมุม หกสิบ องศาไว้ แล้วก็ขีดจุด ลากขึ้นมา แล้วก็เพื่อให้มันตรงเราก็จะใช้วงเวียนช่วย อันนี้เราจะใช้สูตรเพื่อให้จุดยอดมุมตัดกัน ได้แล้วเราก็ขีด ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบค่ะ
นี้เป็นผลงานของเด็กหญิงมัตติกา เป็นรูปทรง พีระมิดฐานหกเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ คุณสมบัติของมันคือด้านทุกด้านเท่ากัน มุมทุกมุมเท่ากันค่ะ ประกอบเป็นรูปทรงได้ดังนี้ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิพย์พงษ์รื่นเริงครับ นี่คืองานของผมนะครับ นี่คือรูปคลี่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านสองข้างยาวเท่ากัน แล้วผมจะ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงรูปคลี่ขึ้นมานะครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทหารแก้วสุชาติครับ นี่คือใบงานของผมนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ คุณสมบัติก็คือ ด้านทุกด้านเท่ากันมุมทุกมุมเท่ากันครับ อันนี้คือ รูปคลี่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ